ถึงหน้าผมจะดูขัดใจป้า แต่พอผมขับมาสด้าคุณป้าก็บอกโอ้กูดพูดยังไงนะสำหรับ Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดสาม E Sport Hatchback ห้า ประตูสีดำนะครับ รถสวยพูดยังไง รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น โล ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานกระจกมองข้างไฟฟ้าบวก ไฟเลี้ยวกุญแจเป็น smart keyless เรียบร้อยเปิดเข้ามาภายในสวยเดิมโรงงานทั้งคันสีดำนะ เป็นเบาะผ้าตึงๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะแอร์ออโต้ได้จอ touch screen ด้วยพวงมาลัย multifunction นะคันนี้ค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ สองหมื่น โล สนใจรีบจัดเลย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับผมใจเลสซิ่ง thorauto และทีมงาน thorauto อยู่กับผมอยู่กับรถคัดเกรดนั่นเองนะครับวันนี้ผมคัดเกรดมาให้นะครับถึงหน้าผมจะดูขัดใจป้า แต่พอผมขับมาสด้าคุณป้าก็บอกว่าโอ้กูดเป็นไงนะพูดยังไงคันนี้ผมบอกให้นะพูดยังไงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับคันนี้นะก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับคันนี้กูดยังไงนะครับ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม E Sport Hatchback ห้า ประตู รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น โลนะครับรถสวยเดิมโรงงานเนี่ยกูดยังไงดูนะดูด้านหน้านะครับเดิมโรงงานนะตัวกระจังด้านหน้านะเป็นโครเมียมนะครับตัวนั้นตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะไฟเลี้ยวนะครับไฟหน้าก็ได้แท้เดิมทั้งหมดนะครับล้อแม็กเนี่ยอันลอยเดิมโรงงานนะนี่มาจากโรงงานเลยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะรถปี ยี่สิบสอง ยางปี ยี่สิบสอง นะกระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวกุญแจเป็น smart keyless นะครับและได้กระจกเดิมทุกบานนะผมบอกงี้ดีกว่าเดิมทุกบานนะครับตัวน็อตเสาบงเสาบีนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับเบาะเบาะผ้านะ two-tone ดำน้ำตาลคอนโซลตรงกลางสวยพวงมาลัย multifunction ได้จอ touch screen นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับแล้วมีปุ่มนะครับควบคุม audio ให้ตรงกลางอีกนะครับถือว่า option คันนี้เยอะนะครับเป็นแบบรถพูดง่ายเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าด้านหลังก็กว้างนะครับสามารถปรับพับเบาะได้ด้วยนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันที่ผมมาแนะนำนะครับตัวไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวหนังสือ Mazda สอง ตัวโลโก้นะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม Skyactiv G นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สี่ จุดนะครับดูด้านหลังนิดนึงนะครับตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมตัวหัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลยด้านหลังนะครับเดิมโรงงานนะฮะด้านหลังเลยนะเดี๋ยวดูนะครับนะตรงนี้สามารถนี่วางของได้นะนะครับนะก็สวยเดิมโรงงานนะห้องโครงห้องเครื่องด้านหลังนี่ดูยังไงที่เก็บแม่แรงแม่แรงนะนะครับไม่ได้เก็บแมลงนะเก็บแม่ลงแม่แรงนะครับสวยเดิมมีไฟส่องสว่างให้นะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะตัวแฮชแบ็กคันนี้ยังว่างเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลัง นะนี่ น้ำจะบอกเลยว่านั่งง่ายสะดวกสบายนะครับนะไปก็ได้ห้าคนสบายๆเลยคันนี้ผมบอกเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าว่าจะกว้างขนาดไหนนะ ออปชันด้านหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู นะครับนี่เดี๋ยวดูออปชันด้านหน้า นะครับกระจกฝั่งคนขับ ครับปรับขึ้นลงออโต้นี้มีปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้รับสายวางสายได้ดูไมล์คันนี้นะไมล์แท้เดิมโรงงานนะไมล์ สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโล นะครับได้เป็นจอ touch screen นะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับนะตรงนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี นะ Power Outlet นะครับตรงนี้ปรับโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะเป็นไง หนึ่งจุดสาม E Sport Hatchback ห้า ประตูนะครับตรงนี้เป็นที่ควบคุม Audio ทั้งหมดนะครับตรงตรงหน้าจอตรงนี้นะเราไม่ต้องไปสัมผัสก็ได้ที่จริงมันสัมผัสได้ นะครับทัชสกรีนได้นะครับแต่ว่าเราสามารถควบคุมจากอ่าคอนโซลตรงกลางได้เลยนะครับสามารถควบคุมจากคอนโซลตรงนี้ได้นะถือว่าออปชันคันนี้ครบนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง นะว่าสวยเดิมขนาดไหนนะครับสำหรับ Mazda สองคันนี้นะมันยังว่างอยู่นะครับนะแล้วรถเพิ่งเข้ามาแบบสวยๆเลยนะผมบอกให้คันนี้ยังว่างอยู่ตัวตัว ฝากระโปรงด้านหน้านะครับเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีตัวตาโลโก้ Mazda ให้นะครับเรียบร้อยนะครับตัวนงตัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับน็อตเบ้าโช้คนะครับไม่มีขยับห้องเครื่อง แห้งๆเดิมๆสวยๆนะครับเป็นเครื่อง Skyactiv G นะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลยผมบอกให้คันนี้นะครับนี่ดูตัวน็อต นะฮะไม่มีขยับนะครับสวยเดิมโรงงานนะทั้งคันเอางี้ดีกว่านะครับแล้วเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น โลพี่นะครับไมล์ สองหมื่น โลนะถ้าใครสนใจนะคันนี้ค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับแปดพัน กว่าบาทนะนะครับแปดสิบสี่งวดนะคันนี้ไมล์ สองหมื่น โลนะสำหรับใครที่สนใจนะกำลังมองหา Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดสาม E Sport Hatchback ห้า ประตูปีใหม่ๆไมล์น้อยๆแบบนี้ถ้าสนใจนะฮะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมใจทอโต้นะครับแล้วทีมงานทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ